มาดูเกมเกมนี้ครับที่สนุกเร้าใจนะครับ มาดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปปลายกระดานกลางๆกระดานสนุกนะครับ กลางๆถึงปลายครับ ขึ้นมาสามเรียงครับ ฝั่งนั้นผมห้าแต้มนะครับ ขึ้นเลยครับ จังหวะนี้หน้าต่อนะครับ ผมขึ้นไปเนี่ย ไม่ต่อนะครับ ผมเลยดันขึ้นสูงเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ เขามาต่อในจังหวะนี้ครับ นี่ครับ ยกไปซ้ายไปครับ เตรียมตัวเหมือนจะต่อสองนะครับ เขาเลยลงมาครับ ขยับตัวนี้ให้เขาต่อขึ้นมาเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ นี่ครับขึ้นมา ผมยกไปยี่สิบสามสิบเก้านี่ครับ เขาลงมาอย่างนี้นี่ถ้าผมไปสามเอ็ดยี่สิบเจ็ดนี่ก็ไปต่อสองก็ชนะนะครับ แต่ว่าผมเห็นแต้มนี้นะครับ เขามุ่งหน้าจะเข้ามุม เข้าฮอตตัวตามมุมนี่นะครับ ก็เลยจะขังหมูนะครับ มาดูกันครับว่าจะขังได้ไหมนะครับ จะรอดไหมครับ นี่ครับ เขาเข้ากินอย่างนี้ครับ ผมก็เลยต่อนะครับ ขังไปเลยนะครับ เราขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เขาก็ต่อข้ามเข้ามาครับ มากัก มาดูกันครับว่าจะอยู่หรือไม่อยู่นะครับ <laughs> เอาชนะไม่เอานะครับ จะเอาแบบคลิปเท่ๆนะครับ นะ ดูท่าแล้วจะไม่ทันครับ ไล่กินไม่ทันครับ ต้องกดอย่างนี้ครับ ตายแล้วทีนี้ครับ <laughs> เอามุ่งหน้าสู่ฮอตอีกตัวหนึ่งครับ นะขึ้นไปเลยนะครับ เขาต่อมาครับ กินกินเข้าตาสองนะครับ เข้าตาหนึ่งเรียบร้อยนะครับ แพ้นะครับ ไล่ดูแล้วเสมอกันนะครับ ขังหมูแต่คอกไม่ใหญ่พอครับ เสมอกันไป